วิธีดูรายละเอียดบัญชีและเลขบัญชีเงินฝากธกสผ่านแอป BAAC Mobile สำหรับท่านที่มีบัญชีเงินฝากธกส สามารถดูรายละเอียดบัญชีและเลขบัญชีได้ผ่านแอป BAAC Mobile สะดวกรวดเร็วสามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลา ให้ท่านทำตามคลิปเพื่อดูรายละเอียดบัญชีและเลขบัญชีเงินฝากธกสผ่านแอป BAAC Mobile ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีดูรายละเอียดบัญชีและเลขบัญชีเงินฝากธกสผ่านแอป BAAC Mobile ลำดับแรกให้เปิดแอป BAAC Mobile เลือกตั้งค่า ใส่รหัสผ่านแอป BAAC Mobile เลือกเมนูบัญชี เลือกแสดงเลขบัญชี กดเปิดแสดงเลขบัญชี ระบบจะแสดงเลขบัญชีเงินฝาก กดปุ่มย้อนกลับเพื่อดูรายละเอียดของบัญชีเงินฝาก เลือกดูบัญชี จะแสดงชื่อบัญชีและเลขที่บัญชี กรณีเราไม่ได้เปิดแสดงเลขบัญชี จะแสดงเลขบัญชีสี่หลักท้าย เลือกบัญชีที่ต้องการดูรายละเอียดบัญชี ระบบจะแสดงรายละเอียดบัญชีได้แก่ ชื่อบัญชีเลขที่บัญชี ข้อมูลบัญชีจะแสดงชื่อบัญชี วันที่เปิดบัญชี สาขาเจ้าของบัญชี ยอดเงินจะแสดงยอดเงินคงเหลือ ยอดเงินที่ใช้ได้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีดูรายละเอียดบัญชีและเลขที่บัญชีเงินฝากธกสผ่านแอป BAAC Mobile ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ